โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ พี่เบนซ์นะครับจาก Pharm Connection นะครับ ก็วันนี้ก็จะมา Update งานในวงการยาประจำว่าต้นเดือนนะครับ ผมเล็งว่าต้นเดือนพฤศจิกาถึงวันนี้นะครับหกพฤศจิกายนนะครับ ก็ห่างหายกันไปสักระยะครับพอดีติดภารกิจส่วนตัวเล็กน้อยนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมา อัปเดตกันแล้วกันว่ามี ตรงไหนตำแหน่งงานตรงไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ มาเริ่มก่อน นะ โอเคครับ อย่างแรกนะครับผมก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะบอกเสมอว่าเราเองก็จะ มีเว็บไซต์ที่ให้ไป reference กันทั่วไปคือที่ thaimedrep ดอท คอม นะครับ พิมพ์ให้เนาะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเมดเว็บ ดอท คอม นะครับ ซึ่งก็จะเป็น เว็บไซต์ที่ เราจะรวบรวม พวกตำแหน่งงานในบริษัทยาในผู้ในวงการยาครับคือวงการยาต้องอธิบายกันทุกๆครั้งครับว่า ไม่ใช่แปลว่ามีแค่ยาอย่างเดียวมีทั้งเครื่องมือแพทย์ด้วย อาหารทางการแพทย์ด้วยนะครับทั้ง Channel โรงพยาบาลแล้วก็ โอ ที ซี หรือร้านขายยานะครับ ก็จะมารวบรวมให้ ให้กับ ทุกคนที่ติดตามเนี่ยเข้าวงการยาช่วงนี้ก็ช่วงจะสิ้นปีละนะครับก็มีการเคลื่อนไหว ของตำแหน่งงานกันอยู่ค่อนข้างคึกคักนะครับแต่ผมบอกกับทุกๆคนเสมอครับว่า มีคนถามว่า บริษัทนี้ดีไหมพี่บริษัทนี้ดีไหมบริษัทนี้ดีไหมบริษัทนี้ดีไหมนะครับซึ่ง ผมมองอย่างนี้ว่า ทุกบริษัทครับ ดี ผมว่าดีทุกบริษัทนะผมพูดตรงเนาะ จะมีไม่ดีบ้างครับอันนี้ก็คงต้องถามก็เป็นระยะแต่คำว่าไม่ดีไม่ดีจากอะไร ดีดีจากอะไรงั้นมันต้องมันต้องมันต้อง ถามกันต่อไปนะครับซึ่ง บางคนบางอย่างบางบริษัทไม่ดี ด้วยเรื่องส่วนตัวหรือ emotion บางบริษัทดี ด้วย emotion หรือ บางอย่างที่บางทีมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ emotion เป็นหลักนะครับงั้นผมก็จะพูดกับคนเสมอว่า ทุกบริษัทครับ ที่ประกาศรับสมัครงาน ดีนะ แต่จะเหมาะกับคุณไหมมันเป็นสิ่งที่เราก็ตอบไม่ได้ ผมไม่สามารถจะตอบได้ว่าบริษัทนี้เหมาะกับมึงเหมาะกับคุณเหมาะกับคุณ ผมตอบไม่ได้ นะครับ บางคนเข้าไปทำงานแล้ว หลายปีถึงเพิ่งรู้ว่าไม่เหมาะกับเราเลย ก็เจอเยอะแยะไปนะครับงั้นผมก็จะบอกกับทุกคนเสมอว่า วันนี้ผมมาเพื่อบอกให้ทุกคน เฮ้ยบริษัทนี้ว่างนะ จะไปหาข้อมูลอื่นเพิ่มเติมจะลองยื่นใบสมัคร แล้วแต่ของทุกคนนะครับแต่ได้หรือเปล่าก็ หลายหลายปัจจัยเนาะ นะครับ อย่างแรกครับ เอ่อเพิ่งประกาศมาไม่นานเลยเนาะ เป็นทีมเอ่อ retail และ โอ ที ซี ครับซึ่งผมคิดว่า หลายคนน่ารู้จักเนาะคำว่า โอ ที ซี ก็คือทีมร้านขายยานะครับ แอสตราเซเนกา คนบอกว่าเอ๊ะมันขายวัคซีนหรือเปล่าอย่างที่มีหลายตัวเนาะ ก็มียาที่ดีๆเยอะครับ เป็นยาที่อย่างผมเปิดร้านขายยาเองเนี่ยก็มี product ของ แอสตราเซเนกา อยู่ในร้าน ก็หลายตัวเหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยพอเห็นเนี่ยโอ้โหเขาเปิด สี่ตำแหน่ง กรุงเทพหมดเลย มีต่างจังหวัดสองตำแหน่งด้วยมีภาคกลาง ก็มีอีสานนะครับ ก็จริงๆจะบอกว่าเวลาที่เราดูการประกาศรับสมัครงานนะครับ เราก็ต้องดูชื่อบริษัทเนาะอันนี้เป็นเรื่องปกติตำแหน่ง ยาอะไรที่เขาเขียนไว้ครับเขตไหนอย่างนี้ละเอียดมากเลยผมชอบบริษัท แอสตราเซเนกา มากเพราะว่า หนึ่งคือเขียนละเอียดมากครับ ไม่ต้องถามไงว่า พี่กรุงเทพเขตไหนมีมีเขตไหนบ้างพี่ ต่างจังหวัดมีกี่จังหวัดอะไรเงี้ยไม่ต้องถามละเอียดยิบมากครับ มาดูที่นี่ครับคุณสมบัติ จบปริญญาตรีไม่จำกัดสาขา อืม แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าคุณกำลังเป็นนักศึกษาอ่ะไม่ใช่เป็นนักศึกษา คุณจบปริญญาตรีละ คุณจบสาขาอะไรก็ตามมา คุณมีโอกาสจะส่งนะ ส่งใบสมัครไปให้เขาใช่ไหมครับส่งเรซูเม่ไป แล้วก็ ถ้าเกิดคุณมีประสบการณ์ตรง เคยทำมาแล้วก็จะพิจารณาเป็นพิเศษ เรื่องปกติครับ เนาะส่วนอื่นๆครับพบปะลูกค้าธรรมดาฮะเป็นผู้แทนนะคุณต้องเจอลูกค้าคุณไม่เจอคนไม่ได้ฮะ ขยันไหมต้องเห็นนะครับ มีใครสัมภาษณ์งาน บอกไหมว่าผมเป็นคนที่ไม่ขยันพี่ผมเป็นคนขี้เกียจมีไม่มี มึงไม่ได้งานทำใช่ไหมครับทัศนคติดี เป็นต้นครับถ้าใครคิดว่าตัวเอง สนใจ อยากลอง ก็ส่งเรซูเม่ไปนะครับใน ไทยเมดเล็บ ดอท คอม จะมีตัวเรซูเม่ไอ้ตัวอีเมลของผู้รับสมัครงานอยู่แล้วนะครับก็ลองเข้ามาส่องแล้วก็มาส่งได้นะครับ เนาะรูปอาจจะอ่านในรูปในใน StreamYard ในไลฟ์อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่า ในมากดตามได้ใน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 กลุ่มเนาะในเพจต่อมาครับอันนี้เนี่ยฮอตมากๆครับ เอ่อ จี เอส เค ครับเอ่อ GlaxoSmithKline นะครับ ตอนนี้เขาต้องการ ผู้แทนยาตอนนี้น่าจะไม่ผิดนะเป็นเขตโรงพยาบาลนะครับ ทีม Respiratory ครับก็จริงๆก็มียาหลายกลุ่มหลายตัวของ จี เอส เค นะครับที่เด่นๆเช่น เอ่อ Ventolin อ่ะ Ventolin คงไม่ได้ขายโรงพยาบาลแล้วล่ะ เอ่อมี Seretide อ่ามี Avamys อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่ง product ที่ดีครับ Seretide เนี่ยช่วงหนึ่งเคยขึ้นเป็น product อันดับหนึ่งของโลกมาแล้วนะครับขายดีมากครับภาคเหนือตอนบนครับ Seretide เป็นยา asthma หรือว่า ซี โอ แล้วก็ ซี โอ พี ดี ด้วย เป็นเขตที่มีศักยภาพสูงมากนะครับภาคเหนือตอนบนเลยเนาะ ซึ่ง สิ่งที่ ทำให้ทีมเนี้ยมันดู คนสมัครเยอะผมเชื่อคนสมัครเยอะแน่เพราะอะไรครับ มันมีคำว่ามีหรือไม่มีประสบการณ์ก็ พิจารณาครับงั้นเขาให้โอกาสนะ มีคนถามเยอะครับว่าเอ้ยพี่เด็กเด็กจบใหม่จะได้โอกาสไหม บางที่เขียนอย่างนี้เลยครับโอเคครับชัดเจนเนาะเรารู้ว่ามาชัดเจน แต่บางที่ก็เขียนไว้ ว่า มีประสบการณ์ อ่าถามผมส่วนตัวผมเองผมมองกับผมคุยกับหลายๆคนครับถ้าไม่เป็นฝ่ายบุคคล sales manager หรือใครก็ตามที่ทำงานตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเนี่ย เขาดูอย่างอื่นมากกว่างั้นผมเชื่อเขาว่าถ้าคุณส่งไปถ้าคุณเตรียมตัวดีๆนะ cover letter คุณดี เรซูเม่เรซูเม่คุณดี ดีของผมคือแบบว่าครบ ครบแล้ว อ่านเข้าใจง่าย นะครับบางคนก็เขียนเยอะไปจนไม่ได้อะไรบางคนเขียนน้อยมากจนไม่ได้จนไม่จนไม่รู้อะไร นะครับงั้น ผมเชื่อว่า ประสบการณ์อ่ะมันมีก็ดีครับแต่เด็กแต่ผมเชื่อว่าอย่างพวกผมเองเนี่ย ได้รับโอกาสจากพี่ๆผมเด็กจบใหม่เหมือนกันบอกผมไม่เคย จบปุ๊บผมมีประสบการณ์สองปีไม่มีทาง ผมก็เด็กจบใหม่คนหนึ่งเหมือนกันผมได้โอกาสจากพี่ๆครับ งั้นผมเชื่อว่าทุกคนพร้อมให้โอกาสน้อง ที่จบใหม่ แต่ขึ้นอยู่กับน้องเองนะ ว่าน้องจะ อะไรนะจะแสดงแสนยานุภาพของตัวเองได้ขนาดไหน นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัด เอ่อไม่เป็นไรมากดใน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 ลิงก์ในของเว็บไซต์เราได้นะครับ มาก็จะมาเห็น ว่าอ๋อมีอย่างนี้อย่างนี้ด้วยอ่านอาจจะละเอียดที่พี่อ่านก็ได้นะครับมันก็มีหลายบริษัทที่พี่อาจจะไม่ได้พูดถึงก็ได้เนาะ ต่อมาครับ ที่พูดถึงนี่คือน่าสนใจนะไม่ได้แปลว่าที่ไม่พูดคือไม่ดีนะ อืม อ่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ เรามาเรามาเข้านี่หน่อย New Life ครับตอนนี้เราบอกว่าในกลุ่มมี หลายคนครับที่อยากจะทำงาน ทั้งอ่ะมีทั้ง Original ทั้ง Local Made เนาะ ก็ตอนนี้เป็น New Life ก็เป็นบริษัท Local Made ที่ ก็ หลายปีละอยู่มานานแล้วก็ Product เยอะมากครับก็นี่คือเขตเอ่อถ้าผมจำผิดนะน่าเป็นร้านขายยาอันนี้ผมไม่ชัวร์นะอันนี้ผมไม่ชัวร์จริงๆนะครับก็สนใจ New Life นะครับเป็น Product ที่เป็นร้าน Local Made เนาะก็มีโอกาสของเขาอยู่ในบางจุดบางพื้นที่ผมเรียกอย่างนี้กันเนาะเพราะผมเชื่อว่าทุกบริษัทมีพื้นที่ในการขายอยู่แล้วล่ะ อยู่ที่ก็คุณจะไปช่วย ขยายมันได้ขนาดไหนมากกว่า นะครับ นี่อีสานเนาะ New Life นะครับเป็นอีสานแต่ว่าไม่ได้บอกรายละเอียดเท่าไหร่อยากรู้ก็ถามจาก เบอร์มีเบอร์มาให้ทุกอย่างพร้อมแล้วอยากรู้เข้าไปดูนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องมาพิมพ์ว่าสนใจครับอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็เงียบๆไปอย่างเงี้ยผมมองว่า อยากได้งานก็ต้องรุกหน่อยนิดนึงถามมานิดนึงครับเขาให้เบอร์มาก็ถามเขาไปเขาอีเมลมาก็เมลไปหาเขาไป เนาะ ต่อมานะครับวันนี้เน็ตช้าไปหน่อย เอ่ อันนี้ Meditop Meditop เนี่ยเป็นบริษัทที่ขายพวกเครื่องมือแพทย์นะครับก็เป็น ก็ถือว่าใหญ่ในเมืองไทยเลยนะ Meditop เนี่ยครับก็รับผู้แทนเครื่องมือแพทย์ สำหรับน้องคนไหนจบเทคนิคการแพทย์มา อยากจะหางานที่ Product เราแน่นๆอยู่ละเรื่องของเทคนิคการแพทย์ก็มาที่ Meditop ได้นะ Meditop จริงๆก็เป็นแบรนด์ที่บริษัทที่ใหญ่ แล้วก็มี Product ค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ ถ้าเทียบก็ผมว่าก็ใหญ่ ใหญ่เลยแหละในสายของเครื่องมือแพทย์นะครับ เพราะว่าตอนนี้มาปุ๊บเนี่ยคนที่จบเครื่องมือแพทย์มาก็จะได้ได้เปรียบนะพวกวิศวะชีวแพทย์อะไรซึ่งเป็น เป็นตำแหน่งที่ ผมว่าน่าสนใจนะครับเข้ามาดูได้ว่าเฮ้ย น่าสนใจเว้ย จริงๆแล้วเนี่ยพรุ่งนี้มันจะจริงๆแล้วตามหลักตามตามเกมวันพรุ่งนี้จะมีงานเปิดรับผู้แทนยาแต่ว่าติด ด้วยปัญหา นิดหนึ่งนะก็เลยทำให้เลื่อนไปก่อน จริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าผมได้คุยกับพี่ ที่มาพูดในงานวันนั้นนะครับในงานวันวันวันเปิดรับผู้แทนยาเนี่ย อุตสาหกรรมเครื่องแพทย์มีโอกาสมาก นะครับโอกาสในการเติบโตก็สูงครับ เนาะผมมองว่า ไม่ไม่เราเราจะโลกแคบฮะเราต้องมองให้กว้างว่าจริงๆมันมี โอกาสอยู่ในอีกหลายหลายที่เลยเนาะ ฝากไว้พิจารณานะครับนะผมไม่ได้มีอะไรกับเขานะ ผมไม่ได้เงินค่าอะไรนั้นกับใครนั่นนะครับ ต่อมาครับเลสกินเบนไคเซอร์ครับเลสกินนี่ อาร์ บี เนาะก็รู้จักยาเขาดีเลยการวิสคอนเซโนคอตแล้วก็เซปซิลนะครับเอ่อ อาร์ บี เนี่ยเขากำลังหา ผู้แทนเขตผู้แทนโรงพยาบาล เขตภูมิพลอ่าเขตใหญ่ครับ สังเกตไหม ผมไม่รู้นะในทางกฎหมายเอาพูดตรงนะ ตอนที่แบบว่าเราโพสต์ใน Facebook ว่าเราเฉพาะผู้หญิงเท่านั้น Facebook บางทีมันไม่มันไม่ให้เราโพสต์นะ มันเราไป กีดกันเขามั้งไม่รู้ผมไม่แน่ใจเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายทางนี้เท่าไหร่ แต่บอกว่า มัน มันมีปัญหาเหมือนกันแต่จริงถามผมนะ ก็ ถ้าบอกว่าผู้หญิงก็ผู้หญิงลองส่งไปดูแล้วกันเนาะ ประสบการณ์อย่างน้อยหนึ่งปีถามว่าประสบการณ์ยื่นได้ไหม ผมผมผมความรู้สึกผมมองนะ ไม่เสียหายที่คุณจะยื่นไปครับ เขาไม่มีกฎหมายข้อไหนบังคับว่าคุณห้ามส่งเรซูเม่ไป ถ้าคิดว่าคุณแน่จริงคุณส่ง เนาะเนี่ยนี่แหละนี่นะครับ ลองดูครับไม่เสียหายเชื่อผมเถอะการส่งเรซูเม่แต่ อ่ะผมที่ผมขออนุญาตกลับมาคำเดิมๆของผมปกติทั่วไปอะไรผมสอนน้องๆนักศึกษาหรือที่ผมในคอร์สที่ติวการเป็นผู้แทนยาของผมเองนะครับ ผมบอกน้องเสมอว่า เราที่เราเลือกบริษัทยาครับ เรารู้เลยว่าบริษัทบริษัทนี้ประกาศเยอะแยะหมดเลยทับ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 ไปหมดเลย มากมายเหลือเกิน แต่สิ่งหนึ่งที่เราเจอคือ ที่ อันนี้น่าสนใจผมส่งเลย พี่นี่น่าสนใจผมส่งเลยส่งเลยส่งเลย เราเจอหลายครั้งครับที่ มันกลายเป็นการแบบ Control A select all แล้วก็ส่งไป มันไม่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้อะไรมากคือมันดูมันดูแล้วมันหวานอะ หวานพืชแต่ไม่ได้ผลนะ แม้มันจะไม่เสียตังค์ก็ตาม งั้นตอนที่คุณจะเลือกบริษัทยานะครับอย่างแรกครับง่ายๆครับ คุณต้องมีหลักยึดก่อนว่าคุณจะเลือก คุณจะย้ายมาคุณจะทำงานบริษัทยาเนี่ย ผมแนะนำว่าให้คุณเลือกเขตก่อน ครับเลือกเขตก่อนว่าคุณจะคุณสะดวกใจ หรือคุณมั่นใจคุณชอบหรือว่าคุณมีพื้นที่คุณมีพื้นเพ เขตไหนจังหวัดไหนหรือคุณมี connection คุณมีประสบการณ์ ตรงจุดนี้สมมติอย่างสมมติผมเป็นคนสระบุรี ผมก็ถ้าผมจะกลับเข้าวงการยาผมก็จะขอเขาเป็นผู้แทนเขตสระบุรีหรือภาคกลาง เพราะบ้านผมอยู่ที่นี้ ผมมีความสบายใจที่จะทำงานถ้าคุณสบายใจ ผมเชื่อว่า ถ้าเราสบายใจเราทำอะไรครับเราก็จะ success เนาะอยู่ได้นานครับ นะ โอเคมาคำผ่านมาเป็นของ แอล จี นะครับ แอล จี เป็นจากเกาหลีนะผมไม่ต้องบอกว่ามาจากประเทศอะไรก็เขารับเป็นยา เอ่อ diabetic คือยาเบาหวานนะครับ มีคำว่าสาขาที่เกี่ยวข้องด้วยคำว่าเกี่ยวข้องคืออะไรครับ เกี่ยวข้องคือเป็นวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะครับ เนาะทางการแพทย์นะนะครับ ก็ สังเกตไหมเขาเขาไม่เห็นคำว่าอะไร มีประสบการณ์เขาเพียงว่าหากมีประสบการณ์ในเขตจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ แสดงว่าอะไรครับเด็กจบใหม่ ส่งมาเลยน้องเต็มที่ครับแต่เขาแต่เขาระบุตรงนี้เองว่าเรื่องของสาขาที่เกี่ยวข้อง นะครับ เนาะเพราะอาจจะเป็นเรื่อง product ที่ต้องใช้เรื่องของ knowledge ในการ discuss กับหมอ บางตัวยามันยากเนาะอะไรเป็นต้นครับงั้น และนี่มาศิริราชด้วยโรงเรียนแพทย์เนาะอาจต้องใช้ skill ใช้ knowledge ที่มาก เนาะงั้นก็ จะต้องมีแบบเป็นมี background ที่เป็นทางวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือเภสัชกรก่อน เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราเข้าใจได้ ใช่ครับไม่ได้เป็นการกีดกันหรืออะไร น้องผมบอกโอ้ยพี่กีดกันบอกบอกไม่ได้กีดกันแต่บางอย่างมันถูก มันถูก มันถูกบิ้วมาอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ อันนี้เป็นอ่า Medtronic ครับ Medtronic เป็นก็เป็นบริษัททางการแพทย์ที่ผมว่าน่าจะอันดับหนึ่งเนาะในโลก ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะที่หนึ่งในโลกหรือ top top สิบในโลกต้องมี Medtronic แน่ๆนะครับ ทีมทีมพวกนี้ครับ มันเป็นทีมที่ แต่แม็กสังเกตได้ไหมเข้าเคส อ่าผมเอง ไม่ได้เชี่ยวชาญอันนี้เคยทำบ้างครับผมเคยทำเคยเป็น จี เอ็ม อยู่บริษัทเครื่องมือแพทย์เหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ขายในกลุ่มนี้เป็นหลักซึ่ง เคยคุยกับพี่ที่ทำงานบอกไม่มีสามเลเวลอ่าของอุปกรณ์เครื่องแพทย์ซึ่งเสียดายมากพรุ่งนี้พอดีจริงต้องมีงานผมพอดีผมติดติดจริงๆอะผมติด ปัญหาส่วนตัวนิดนึงเลยขอขอเลื่อนไปก่อน งั้นที่บอกว่าพรุ่งนี้ครับ โอกาสเนี่ย มีเยอะ ขายไม่ยากด้วย อืมแต่สังเกตไหมอยากให้คนพื้นที่โฟกัสเขตได้แต่ใจรักประสบการณ์ในเขตก็ได้ส่วนตัวเดินทางตลอดต้องเข้าเคสต้องบอกเลยว่าเข้าเคสเข้าเคสคืออะไรครับ หมอผ่าตัดต้องก็เข้าเขาด้วย คุณต้อง available ในตัวที่จะแบบ ทำงานได้พอสมควรงั้นรูปแบบการทำงานจะไม่เหมือนกัน งั้นคนที่อยากทำเครื่องมือแพทย์ ต้องหาข้อมูลนิดนึงเนาะเขาว่าไอ้พี่เข้าเคสคืออะไรวะ อย่างเดี๋ยวพี่จะหาโอกาสในการที่จะมาอัปเดตตรงความรู้ตรงนี้ครับมันอาจจะเป็น basic นะแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ทำงาน คนที่อยู่วงการยาเนี่ยไม่อยากเข้าไปวงการเครื่องแพทย์เพราะอะไรไม่รู้ เพราะคุณไม่รู้อ่ะคุณเสียโอกาส แต่ให้คำคำว่าไม่รู้สมัยเนี้ยโลกสมัยนี้คำว่าไม่รู้เนี่ย ผมว่าไม่ ไม่ไม่ไม่ work เลยไม่ไม่ค่อยแนะนำคำว่าไม่รู้เนี่ย ชีวิตมึงต้องรู้อะไรมากแล้วแหละ เนาะ โอเค ต่อมานะ อันนี้อันนี้บริษัท จำไม่ได้จากบริษัทประเทศอะไรไม่ได้เลย รับสมัครผู้แทนยา วอลแว็กนะครับก็ยาดีครับ รับสองตำแหน่งครับ อ่าอันนี้เนี่ย ยาก็เป็นยากลุ่มที่ ใช้ skill หนึ่งก็อาจต้อง มีประสบการณ์สักสองปี เนาะแต่ยาดีครับน่าสนใจใครที่ว่าโปรไฟล์คุณเข้าถึง อยากลองบริษัทใหม่นะแต่ดี ลองยื่นไปดูครับ คันที่เมเจอร์รู้จักกัน รู้จักกัน ดีทีมนี้ทีมดีบริษัทดีครับลองมาสมัครกันดูครับถ้าอยากจะเปลี่ยน ถ้าอยากจะไปอีซับ น่าสนใจทีมนี้นะบอกแล้วนะครับ โอเค ซึ่ง สังเกตว่าจริงๆในวงการยามันมียาเยอะมากครับที่ผมไม่ได้กล่าวเนี่ยนะหลายทั้งยูเมด้ามาซาแลบ เอ่อ เอส พี เอส Medical เนาะ เอ่อ เอ็ม เอ ดี นี่เป็นปริเบคีเขา Manager ก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นมา Silic นี่เป็น Sales Manager มั้ง เนาะ แล้วก็มี ซี เอ็ม พี แอล Tech อะไรเงี้ยซึ่ง คุณสังเกตสิวงการยามีโอกาสให้คุณเยอะนะ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณละคุณก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับอย่า อย่า อย่าทำตัวแบบ ช่างแม่งไม่สนใจอะไรทั้งนั้น คุณก็จะเสียโอกาสไปนะครับเตรียมตัวให้พร้อมเนาะแล้วก็อย่างสองสำคัญมากครับคือ เอ่อวงการนี้ครับมันเป็นวงการที่เราคุย เราเป็น วงการที่เราต้องใช้ข้อมูล ครับเป็นวงการที่ต้องต้องให้ข้อมูลกับแพทย์กับเภสัชแล้วก็กับพยาบาล นะครับงั้น เราต้องมีเรื่องของเกี่ยวกับจรรยาบรรณเรื่องของ ethic เนาะค่อนข้างเยอะครับ วงการนี้ไม่เหมาะกับคนที่เข้ามาแล้ว มาเพื่อ หาเงินอย่างเดียวหรือทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงิน นี่พี่ไม่แนะนำ นะครับเพราะว่า หลายครั้งที่เราเจอครับคือ บางคนมองว่าวงการนี้มันง่าย งานดีงานสบายหาเงินง่ายแต่งตัวสวยๆ ถามว่าจริงไหมคุณรู้ความจริงเพียงแค่เปลือก คุณก็ได้อยู่ได้แค่เปลือกคุณจะไม่มาจะอยู่ในวงการนี้ได้อย่างอย่างอย่าง อย่างอย่างรู้จริง คุณจะเห็นแค่เปลือกแล้วคุณก็จะจากไปพร้อมกับเศษผงเศษอะไรที่ติดตัวคุณไป แล้วคุณทำให้วงการมันแย่ นะครับคนที่อยากเข้าวงการยาจริงๆแล้วนะครับผมมองว่าทุกคนมีโอกาสนะแต่ผมก็อยากขอฝากไว้ว่า มันก็ต้องดู มันก็ต้องอะไรนะ มันต้อง ใส่ใจ แล้วก็แล้วก็ มันต้องใส่ใจ มันต้อง ให้ให้เกียรติ ให้ ความเคารพกับกับอาชีพนี้อยู่เหมือนกันนะครับเอ่ออย่าอย่า อย่าคิดว่าทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับซึ่งถ้าใครมีคำถาม สงสัย คำถามหนึ่งที่ผมตอบไม่ได้ แน่ๆอ่าผมตอบเลยผมตอบแน่ๆเออพี่บริษัทนี้ดีไหม บริษัทนี้นี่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 มันมาเป็นชุดเลยมามาเป็น เอ สี่ แบบก็ก็ก็เป็น dashboard เลยบริษัทไหนดีสุดพี่ พุ่งตรง ไม่รู้ เพราะว่า ผมไม่รู้จักคุณอ่ะ เพราะแล้ว ให้ผมบอกว่าบริษัทนี้ดีไอเดียผมไม่ดีคุณก็ได้ งั้น หาข้อมูล รู้จักตัวเองให้มากก่อนนะครับรู้จักตัวเองให้มากๆเวลาที่เราจะส่งเรซูเม่ผมผมว่าผมโพสต์ไป คุณควรจะ เขียนลงมาเป็นแบบใน เอ สี่ สักแผ่นนึงเปล่าๆพิมพ์ก็ได้แล้วแต่คุณ แต่ขอให้มันบอกความเป็นตัวคุณให้มากสุดแล้วคุณค่อย select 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 ออกมาใส่ในเรซูเม่คุณ นะครับ เอช อาร์ หลายคนครับบริษัทยาเราเองไม่ได้มองเรื่องของ template เป็นหลัก เราไม่ได้ concern template นะเราอาจจะไม่ใช่สาย tech สายกราฟิกที่ต้องสวย นะครับพวกเรซูเม่มีกราฟมีวงวง dashboard มาเป็น Excel dashboard แบบ Power บี ไอ อาจจะไม่จำเป็นสำหรับเราเพราะเราดูที่ content ครับ เราดูเรื่องเกี่ยวกับคุณมีความสามารถ คุณมี skill ที่เราต้องการหรือเปล่า งั้น ฝึกเขียนมาก่อน เนาะแล้วค่อยไป concern เรื่อง template นะครับโอเคสำหรับวันนี้ถ้ามีใครสงสัย คอมเมนต์ได้พูดจาไม่สุภาพไปน้อยขออภัย แล้วก็ถ้าอยากจะเข้าคอร์ส เอ่อ เอช เอ็ม บี เอ นะครับก็ติดต่อได้ที่ inbox นะครับ เดี๋ยวนะ เอช เอ็ม บี เอ นะครับก็เป็นคอร์สที่ ทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเตรียมพร้อมในการเป็นผู้แทนยา นะครับ สงสัยตรงไหนถามได้นะครับ inbox มาถามได้ตลอดขอบคุณมากครับ